หลังจากที่เราไปเที่ยวชมที่เขื่อนแล้วนะครับขุนด่านปราการชลนะครับ ที่หมายต่อไปในการท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายกก็คือที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเล่นน้ำตกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะนำพาทีมงานนะครับ ไป เที่ยวเล่นน้ำตกแล้วก็ไปรับประทานอาหารนะครับ หาที่ร่มรื่นนั่งพักผ่อนสบายตานะครับ ลงเล่นน้ำกัน เดี๋ยวไปติดตามรับชมว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ ภายในตัวจังหวัดนครนายก ก็ตอนนี้นะครับมาอยู่ที่น้ำตกนะกับน้องก๊อฟแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผู้คนกำลังเริ่มมาเยอะเลย มาเพียบเลยเราไปสั่งหาของกินก่อนโอ้มีจุดกางเต็นท์ด้วย มีบ้านพัก มีจุดกางเต็นท์พร้อมนะที่นี่ที่ นครนายก นะครับ ก็จะมีที่อำนวยความสะดวกครับคนที่อยากจะมาพักผ่อนริมน้ำตกอย่างแท้จริงเลยเนี่ยผู้คนเริ่มออกมาท่องเที่ยวกันแล้ว เพียบเลยนะครับ
Whoa, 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 whoa. On fire.
Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa. Fire. Oh, whoa, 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 yeah, yeah. Whoa, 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 yeah, yeah.
ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะ น้ำเย็นนะแล้วก็สะอาดร่มรื่นนะครับ
ใช่
เหมาะแก่การมาพักผ่อนนะคลายร้อนจริงๆแบบน้ำตกนะ
ใช่ ใช่
จริงๆถ้าหน้าร้อนเนี่ยมาน้ำตกเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้ว
มีทั้งจะอยู่ทั้งคืนเป็นบ้าน
ใช่
จะเป็นใครชอบ feel กางเต็นท์อ่า
ใช่ แต่ที่สำคัญนะมาเนี่ยต้องตัดจากโลกภายนอกเลยเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี
ใช่ ต้องทำใจ
ก็คือมาถ้าพักผ่อนจริงๆคือตัดจากโลกภายนอกเลย
ใช่ คว่ำหน้าโทรศัพท์เลย เตรียม
<laughs> นะแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพไปให้ดูกันเรื่อยๆนะ ก็บรรยากาศชิลๆสุขแสนสบายนะครับอยู่กับ เพื่อนสนิทมิตรสหาย ในวันที่พร้อมจะพักผ่อน ไม่ใช่วันที่ทำงานนะวันที่พร้อมที่จะพักผ่อน อิจฉาเด้รู้500ไม่มีให้นะ
ความสุขมักผ่านไปไวเสมอนี่ก็เริ่มเย็น
รักษาเอาไว้นะครับใครที่มีมิตรภาพดีๆมีเพื่อนดีๆสองสิ่งนี้นะ ก๊อฟฟังพี่ไว้เลยนะเขาบอกว่าสำคัญแต่จริงๆมันเป็น3สิ่งแต่พี่ตัดเหลือ2สิ่ง1เวลา มันผ่านไปแล้วเรียกกลับคืนมาไม่ได้ ถูกไหมเวลาเนี่ยมันผ่านไปเรามักจะนึกถึงเวลาที่ผ่านมาเสมอแต่เราไม่สามารถกลับไปแก้ได้2มิตรภาพกับเพื่อนฝูงที่ดี คุณจะอยู่ในสังคมแบบไหนคุณจะร่ำรวยขนาดไหนถ้าคุณไม่มีเพื่อนที่สนิทไม่มีมิตรสหายที่ดีเหมือนกับชีวิตคุณไม่เติมเต็มก็มันเป็นอย่างนั้นจริงคุณจะเหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวและชีวิตมันจะมีค่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นรักษาเวลาและก็มิตรภาพให้ดีนะครับสองสิ่งนี้สุดท้ายเนี่ย ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพและร่างกายให้พร้อม
อืม อ่า
ถูกไหม
ได้
มันก็ยังมีกันอยู่เท่านี้
เรื่อง เรื่องมิตรสหายผมขอพูดนิดนึงพอดีเมื่อคืนผมนั่งดูซีรีส์แล้วมันมีคำพูดหนึ่งที่ผมรู้สึกฟังแล้วมัน
<laughs>
กินใจดี มันบอกว่าเพื่อนอ่ะรายล้อม อยู่รอบตัวตลอดแต่ คนไหนที่ทำให้รู้สึกถึงคำว่าเพื่อนจริงๆอ่ามัน
ตบมือสิครับรออะไร
ทิ้งไว้
<laughs> ขอบคุณวลีเด็ดนะกับคำคมๆนะบาดหัวใจเข้าไปสุดลึกเลยนะ สำหรับน้องก๊อฟเรานะไม่ธรรมดา
จากซีรีส์
จากซีรีส์